ก็ต้องขอบอกกันตามตรงนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดเลยนะครับว่าจะมีคนสนใจกันมากขนาดนี้กับการขอรายชื่อตัวละครที่จ้องจะเล่นเราในเกมต่างๆครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมและผู้ที่สนใจกันมาพิมพ์บอกต่อในโพสต์ให้ผมได้รับรู้กันนะโดยผมเนี่ยก็ได้นำเอาตัวละครจากข้อคิดเห็นของคุณผู้ชมมาฝากไว้ในคลิปนี้ตามที่บอกไว้แล้วนะครับผ่าน สิบสาม ตัวละครในเกมที่จ้องจะเล่นเราหรือจ้องจะเล่นคุณนั่นแหละว่าจะมีอะไรกันบ้างและเราไปชมกันได้เลยครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ Hunter จากเกม Left four Dead Hunter จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อที่มีการกลายพันธุ์จนจัดอยู่ในกลุ่มพิเศษที่จะมีความไวต่อประสาทรับรู้และการเคลื่อนไหว Hunter จะมีสรีระทางร่างกายที่ดูตัวเล็กกระทัดรัดมันจะคอยกระโดดขึ้นหลบซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆเพื่อคอยจ้องหาเหยื่อว่าจะเสียท่าให้มันได้ตอนไหนโดยเมื่อไหร่ที่เราถูกพวกซอมบี้รุมเป็นจำนวนมากหรือว่าอยู่ในมุมอับสายตาจากเพื่อนๆมันก็จะเข้าจู่โจมและบีบคอเราทันทีในตอนนี้นะครับเราจะไม่สามารถดิ้นหลุดได้เลยนอกจากเพื่อนจะเข้ามาช่วยเท่านั้นแต่ก็ยังดีนะครับที่ Hunter เนี่ยมีเลือดน้อยทำให้ตายได้อย่างรวดเร็วครับ ตัวที่สองนะครับ The Smoker จากเกม Left four Dead เอาจริงๆเนี่ยผมก็ขอสารภาพนะครับว่าผมจะหยิบยกตัวละครจากเกม Left four Dead มาซะส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมขอรวบตึงพวกกลายพันธุ์ในเกมนี้เอาไว้เลยละกันนะเพราะทุกตัวเนี่ยล้วนเข้าข่ายศัตรูที่จ้องจะเล่นเราทั้งนั้นหนึ่งในนั้นก็คือ The Smoker หรือว่าไอ้ลิ้นยาวที่คอยแอบซ่อนเพื่อจ้องจะเล่นคุณโดยการใช้ลิ้นยาวๆของมันพุ่งเข้ามาตัวเราเพื่อตรึงให้เราเนี่ยถูกพวกซอมบี้เข้ามาทำร้ายนั่นเองสาเหตุที่มันถูกเรียกว่า The Smoker เนี่ยเป็นเพราะว่าตามตัวของมันจะมีควันออกมาแม้กระทั่งว่ามันถูกฆ่าไปแล้วมันก็จะยังปล่อยควันในร่างกายออกมาใส่พวกเราอีกด้วย สาม Boomer Boomer เป็นซอมบี้กลายพันธุ์ที่มีลักษณะบวมอืดและมีตุ่มพองตามร่างกายมีสรีระเป็นทรงกลมมันจะคอยพยุงร่างกายที่กลมและหนักอึ้งของมันซึ่งในท้องของมันจะเต็มไปด้วยแก๊สกับพิษซึ่งคอยหลบอยู่ตามซอกหรือว่าหลังกำแพงโดยเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราพลาดท่าเข้าไปใกล้มันโดยไม่รู้ตัวมันก็จะอ้วกพิษออกมาใส่เราหรือไม่เมื่อเรายิงมันในระยะประชิดเนี่ยตัวมันก็จะระเบิดพร้อมกับพิษออกมาด้วยซึ่งพิษนี้นี่เองนะครับจะทำให้เราตาพร่าไปชั่วขณะหนึ่งและเป็นเสมือนกลิ่นคล้ายฟีโรโมนคอยดึงดูดผู้ซอมบี้รอบๆตัวให้เข้ามาทำร้ายผู้ที่โดนพิษนี้ได้อีกด้วย โดยในเกม Left four Dead สอง นั้นจะมี Boomer ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับแต่คุณสมบัติเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากผู้ชายเหมือนกัน สี่ Jockey Jockey เป็นผู้ติดเชื้อชนิดพิเศษที่ปรากฏในเกม Left four Dead ทู เขาเป็นผู้ติดเชื้อที่ถูกอัปเดตมานะครับ โดยมีขนาดใกล้เคียงกับ Hunter แต่จะมีรูปร่างที่เห็นได้ชัดเจนกว่า นั่นก็คือร่างผอมติดกระดูก Jockey เนี่ยจะคอยกระโดดหลบซ่อนเหมือนกับ Hunter นะครับ แต่เวลาโจมตีจะไม่ได้ขึ้นคร่อมเหมือนกับ Hunter แต่จะคอยเกาะขี่คอจากด้านหลัง เพื่อให้เราเนี่ยเดินหลงทางจากเพื่อนๆ แน่นอนว่ามันเนี่ยสามารถทายน้ำหนักของตัวเอง ทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยสะดุดไปในทิศทางที่ต้องการได้อีกด้วยนับว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จ้องจะเล่นคุณมาแต่ไกลเลยทีเดียว ตัวที่ ห้า นะครับ The Patient จากเกม Little Nightmares ทู เอาละครับ แล้วเราก็เปลี่ยนมาสู่เกมอื่นกันบ้างนะฮะ นั่นก็คือ The Little Nightmares ทู ซึ่งหากใครที่เคยเล่นหรือเคยดูกันมาแล้วเนี่ย หนึ่งในศัตรูที่เราน่าจะจดจำกันได้ ก็จะต้องมีเจ้า The Patient อย่างแน่นอน โดยเจ้า The Patient เนี่ยเป็นอีกหนึ่งศัตรูที่แฝงอยู่ใน The Hospital และจัดว่าเป็นผู้ป่วยที่ผสมผสานกันเข้าระหว่างซากศพมนุษย์ กับหุ่นจำลอง พวกมันมีขนาดใหญ่และสูง รวมถึงมีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกัน พวกมันจะประกอบไปด้วยผ้าพันแผลทั้งตัว พร้อมแขนขาเทียม ซึ่งบางก็เน่าเฟะจนหลุดลุ่ย สร้างความน่ากลัวให้กับเราในตอนเล่นอย่างมากครับ แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นเนี่ยกลับไม่ใช่แค่รูปร่างนี่สิ เพราะว่ามันเนี่ยจะคอยเดินกระสับกระส่ายไปมา เพื่อเข้าหาซิก ในขณะที่ซิกเนี่ยกำลังส่องไฟฉายไปข้างหน้า เพื่อหาทางออก แต่เมื่อใดก็ตามที่ไฟฉายไม่ได้ส่องไปทางเจ้า The Patient เนี่ย พวกมันก็จะขยับตัวพุ่งเข้าหาซิก เพื่อจับฆ่านั่นเอง ทำให้เราจะต้องบังคับซิกในการส่องหาทางไปต่อ และส่องเจ้าพวก The Patient ให้หยุดนิ่ง เพื่อยื้อเวลาในการเอาตัวรอดด้วย ดูเป็นช่วงเวลาที่กดดันเอามากๆ และก็กลายเป็นอีกหนึ่งชื่อตัวละครที่จ้องจะเล่นเรานั่นเองครับ หก นะครับ หุ่น Animatronic จากเกม Five Nights at Freddy's สำหรับตัวละครที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ในเรื่องของการฆ่าที่จ้องจะเล่นเราแบบไม่พักเลยก็คือ เจ้าพวก Animatronic หรือหุ่นยนต์ตุ๊กตาในร้านอาหาร จากเกม Five Nights at Freddy's ที่ว่าโดยวิลเลียมอัฟตัน ผู้ก่อตั้งร้านอาหารร่วมกับหุ้นส่วนอย่างเฮนรี่ ได้สร้างหุ่นต่างๆขึ้นมา เพื่อเรียกความบันเทิงในร้าน Freddy Fazbear Dinner ของเขา แต่เนื่องจากวิลเลียมเนี่ยเป็นคนที่มีอาการทางจิต จึงได้แอบจับเด็กมาฆ่า นั่นก็คือลูกสาวของเฮนรี่ อีกทั้งเขาเนี่ยยังร่วมมือกับเฮนรี่ สร้างหุ่นยนต์ให้สามารถฆ่าเด็กๆได้อีกด้วย จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตลูกสาวของวิลเลียมไปอีกคน ทำให้ลูกชายคนเล็กของวิลเลียม ที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น ได้หวาดกลัวหุ่นยนต์เหล่านี้มาโดยตลอด แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ถูกหุ่นที่สร้างขึ้นมา กัดหัวเข้าจนตายในเวลาต่อมาครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้วิลเลียมเนี่ยเริ่มแสดงอาการวิกลจริตมากขึ้น เขาเริ่มลักลอบฆ่าเด็กอีกครั้งนะครับ และครั้งนี้เนี่ยก็มาถึง ห้า คนเลยทีเดียว ก่อนจะนำร่างบางส่วนยัดใส่ในตุ๊กตา หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยวิญญาณเด็กๆที่ตาย ก็ได้ถูกลูกสาวของเฮนรี่ ที่ตอนนั้นเนี่ยได้เข้าไปสิงอยู่ในหุ่น The Puppet ถูกนำเอาดวงวิญญาณเข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตาหุ่นทั้ง ห้า ตัวทำให้หุ่นเนี่ยมีกลิ่นเหม็น และส่งผลให้ร้านต้องปิดไปในเวลาต่อมา เมื่อเวลาผ่านไป ในปี พันเก้า ร้อยแปดสิบเจ็ด วิลเลียมเปิดร้านใหม่ที่มีชื่อว่า Freddy Fazbear Pizza และรับหน้าที่ทำงานเป็นยามกับหัวหน้าช่าง นั่นจึงทำให้เขารู้ในภายหลังว่า หุ่นยนต์ตุ๊กตาทั้งหลายเนี่ยมีชีวิต จากการนำดวงวิญญาณเข้ามาสิงอยู่ในตุ๊กตา และจ้องจะทำร้ายวิลเลียมนั่นเอง แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ แถมไมเคิลลูกชายของวิลเลียมเนี่ยก็ได้เห็นว่าพ่อของเขาได้หายตัวไป ซึ่งก็ได้ตามหาในร้าน จนทำให้เกิดเรื่องราวชวนสยองขวัญอีกด้วยเช่นกันครับ ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวต่อไปอีกเนี่ย ก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมเอานะ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครต่างๆในเกม Five Nights at Freddy's ที่พยายามจ้องจะเล่นเราเมื่อมีโอกาสนั่นเอง ตัวที่ เจ็ด นะครับ The Smiling White จากเกม The Mortuary Assistant สำหรับใครที่เคยเล่นเกม The Mortuary Assistant ที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักศึกษาฝึกงาน ที่จะต้องทำภารกิจในการช่วยเหลือนักจัดการศพ ในห้องดับจิตณ ริเวอร์ฟิลด์ไปพร้อมกับการเรียนรู้ขั้นตอนการดองศพ รวมไปถึงฝ่าฟันเหตุการณ์ชวนลึกลับ ที่เต็มไปด้วยข่าวลือมากมายในที่แห่งนี้ แน่นอนว่าต่อให้คนใจแข็งขนาดไหนเนี่ย แต่มันก็จะมีอยู่ซีนหนึ่งนะครับที่เราจะพบเห็นเจ้าผีตัวขาว หน้าขาว ที่แอบจ้องเราและแสยะยิ้มมาอย่างเจ้าเล่ห์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำอะไรเราเลยก็ตาม นั่นก็คือ The Smiling White ผีที่จ้องจะปรากฏตัว เพื่อทำให้เราตกใจแบบไม่ทันตั้งตัวในฉากฉากหนึ่ง ซึ่งใครก็ตามที่เคยเห็นเจ้าผีตัวนี้เนี่ย ถึงมันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะครับ แต่เจ้า The Smiling White ก็เคยทำให้ทุกคนกรี๊ดแตกกันมานักต่อนักแล้ว ตัวที่ แปด นะครับ โยชิเอะ จากเกม Death Forest Death Forest เกมญี่ปุ่นสุดหลอนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศชวนวังเวง ขนลุก และน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะเล่นให้จบได้ ตัวเกมจะไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับ นอกจากเราเนี่ยจะต้องหาไอเทมสิ่งของ เพื่อนำไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ที่ขัดข้องกลางดึกให้ได้แค่นั้นเอง แต่ความยากจะอยู่ตรงที่ เราจะต้องคอยหนีผีตัวหนึ่งนามว่าโยชิเอะ ผีสาวใบหน้ากลมใหญ่สุดหลอน ที่จะลอยเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัว โดยเธอเนี่ยจะหาจังหวะที่คุณกำลังเดินหาไอเทมอยู่ จ้องจะเข้าใกล้คุณในทันที และเมื่อคุณถูกเธอสัมผัสเข้าถึงตัวแล้วล่ะก็ เราก็จะตายในเวลาต่อมาครับ โยชิเอะเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสวย โดยในตอนอายุ ยี่สิบ ปี เธอกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนแพทย์ ชั้นปีที่ สอง แต่ในปี สองพันเจ็ด เธอก็ได้หายตัวไปขณะสำรวจป่า กับเพื่อนร่วมชั้นที่ชื่อว่าอาซุโนะยูตะ เธอและอาซุโนะเนี่ยเกิดไปพบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ก่อนที่โยชิเอะจะถูกบุคคลนิรนามฆ่าตาย มันได้ทุบตีเธอจนตายด้วยไป จนปากบนใบหน้าของเธอเนี่ยแยกออกเป็นรอยยิ้มถาวรอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งถ้าหากลองสังเกตดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่าโยชิเอะจะไม่ยอมหุบยิ้มเลย ไม่ว่าเธอจะตามเราไปที่ไหนก็ตาม ตัวที่ เก้า นะครับ มิสเตอร์ X จากเกม Resident Evil ทู ถ้าให้พูดถึงเกมจักรวาล Resident Evil สิ่งแรกที่น่าจะเป็นภาพชัดเจนที่สุดถึงความน่ารำคาญ และการตามตื้อไม่เลิกเนี่ย หลายคนก็น่าจะยกให้เป็นพี่ มิสเตอร์ X จาก Resident Evil ทู และ Nemesis จาก Resident Evil ทรี ไม่ว่าจะภาค Original หรือว่า Remake ก็ตามนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ย ผมจะขอพูดถึง มิสเตอร์ X ก่อนนะครับ มิสเตอร์ X หรือว่า Tyrant ที่ถูกส่งมายังเมือง Raccoon City ในช่วงเหตุการณ์ระบาดของเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มิสเตอร์ X หรือว่าชื่อรหัส ที ศูนย์ ศูนย์ เป็นหนึ่งใน หก ตัวของชุด ที หนึ่งศูนย์สาม ที่ถูกขนส่งทางอากาศเข้ามาในเมือง และได้รับคำสั่งให้กู้ตัวอย่าง G ไวรัส จากจี้ของเชอรี่เบอร์กินมาให้ได้ ก่อนจะสังหารเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องจนหมด หนึ่งในเป้าหมายก็คือลีออนและแคร์ที่ต้องการจะปกป้องเชอรี่ด้วย แต่สุดท้ายก็ถูกปืนล็อกเก็ตยิงตายในตอนจบครับ มิสเตอร์ X ขึ้นชื่อในเรื่องของการตามล่าที่จะคอยเดินตามเราไปแบบไม่ลดละ และจะกดดันเราไปแทบตลอดทั้งเกม ทำให้ใครหลายคนที่เล่นเกมภาคนี้เนี่ย ต่างก็ต้องบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จ้องจะเล่นเราอยู่ฝ่ายเดียวเลย ตัวที่ สิบ นะครับ Nemesis จากเกม Resident Evil ทรี อ้าวแล้วครับ แล้วเราก็มาต่อกันที่ Nemesis จากเกม Resident Evil ทรี กันบ้าง ซึ่งถ้าหากพูดในส่วนของการเล่นที่แยกภาคออกไป ไม่ได้เอามารวมกับเหตุการณ์เข้าด้วยกันเนี่ย ตัวละคร Nemesis ถือได้ว่าเป็นอีกตัวที่น่ารำคาญที่สุดตัวหนึ่งใน Resident Evil ทรี อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันเนี่ยจ้องจะเล่นเราอย่างเดียว ตามคำสั่งที่ได้รับมาเช่นกัน และมันก็ทั้งอึดถึกทนอีกด้วยนะ พูดง่ายๆก็คือ Nemesis ก็ยังคงเป็นตัวละครที่ได้รับการโหวตถึงความน่ากลัว และกดดันผู้เล่นมาจนถึงทุกวันนี้แม้กระทั่งฉบับรีเมคเองเนี่ยก็ทำออกมาได้น่ากลัวและตามติดชีวิตเราแบบไม่แพ้กัน ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีความยาวเนื้อเรื่องและบทบาทที่ดูน้อยไปหน่อยก็เถอะนะ สิบเอ็ด Huggy Wuggy จากเกม Poppy Playtime เรื่องราวจะว่าด้วยอดีตพนักงานของบริษัทผลิตของเล่น Playtime Company ที่ได้รับจดหมายเชื้อเชิญให้กลับไปที่โรงงานเก่าอีกครั้งหลังจากที่มีข่าวพนักงานคนอื่นหายตัวไป และถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลากว่า สิบ ปี เราจะค้นพบได้ว่าโรงงานนั้นเต็มไปด้วยของเล่นที่มีชีวิตอย่างน่าประหลาด และเราจะต้องทำภารกิจมากมาย เพื่อออกไปจากที่แห่งนั้น แต่ทว่าในระหว่างนั้นเนี่ย เราก็จะได้พบเจอกับ Huggy Wuggy ตุ๊กตาจากการทดลองแปลกๆสุดน่ารัก จนทำให้มีชีวิตอย่างน่าประหลาด มันจะคอยเฝ้ามองและตามไล่ล่าเรา เอาง่ายๆก็คือจ้องจะเล่นเราในตอนท้ายเกมนั่นแหละ ซึ่งฉากนั้นเนี่ยถ้าใครหลายคนได้ลองเล่นดูแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันช่างน่ากลัวและน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะด้วยรูปร่างลักษณะของมันที่ดูตัวใหญ่ กดดัน แถมเมื่อเข้ามาใกล้เนี่ยมันก็ยิ่งดูหลอนเข้าไปอีก ทำให้รู้สึกถึงความหวาดกลัวและใจเต้นทุกครั้ง ที่เวลามันวิ่งเข้ามาเร็วๆ กลายเป็นความประทับใจแรกของคนหลายคนที่ได้เล่นเกมนี้ ใน chapter ที่หนึ่ง และยกให้ Huggy Wuggy ยังคงติดตาตรึงใจถึงความน่ากลัว ความตื่นเต้นเอาไว้อีกหนึ่งตัวละครครับ สิบสอง Creeper จาก Minecraft Creeper เป็นศัตรูอีกหนึ่งตัวในเกม Minecraft ที่ทำเอาผู้เล่นรำคาญและหัวร้อนกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ถึงบุคลิกของมันที่จะคอยพลีชีพ หรือระเบิดใส่สิ่งมีชีวิตที่มันต้องการ พูดง่ายๆก็คือมันสามารถฆ่าได้แทบทุกอย่างด้วยการระเบิด โดยมันจะแอบซุ่มดูเหยื่อ หรือไม่ก็เดินไปตามปกติของมัน ซึ่งหากเราเกิดไปอยู่ในระยะสายตาของมันเข้า และมันเกิดปิ๊งเราแล้วล่ะก็ มันก็จะเข้ามาหาเราอย่างเงียบๆ ก่อนจะระเบิดตู้มเป็นโกโก้ครันช์ออกมา กลายเป็นอีกหนึ่งศัตรูที่โคตรน่ารำคาญ และจ้องจะเล่นเราแบบไม่เลิกเลยล่ะครับ แถมเมื่อใดก็ตามที่มันถูกฟ้าผ่าลงมา แทนที่มันจะตายเนี่ย มันกลับได้รับพลังประจุไฟฟ้า ที่สามารถขยายแรงระเบิดได้หลายเท่าอีกด้วย แม่ถือว่าเป็นตัวละครตัวป่วนอีกหนึ่งตัว ที่น่าหมั่นไส้เอามากๆเลยทีเดียวล่ะครับ ตัวที่ สิบสาม นะครับ Mannequin Anatomical จากเกม Ghostwire Tokyo Spider Spread หรือว่าเวอร์ชันอัปเดตครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยเพิ่งจะถูกอัปเดตมาใหม่ในเกม Ghostwire Tokyo ซึ่งจะเป็นโหมดพิเศษที่หากเคลียร์เนื้อเรื่องจบไปแล้ว ก็จะปรากฏโหมดนี้เข้ามา ซึ่งในภารกิจเนี่ยเราจะได้เจอกับเจ้า Mannequin Anatomical หรือว่าหุ่นกายวิภาคสุดหลอน ที่ดูยังไงก็ไม่ชินตาสักที โดยสไตล์ของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้า The Patient จากเกม Little Nightmares ทู เลยล่ะครับ นั่นคือเมื่อใดที่เราหันหลังให้มัน มันก็จะย่องเข้ามาหาเรา แต่เมื่อหันหลังกลับไปสบตามันเนี่ย มันก็จะหยุดนิ่งทำให้เราเนี่ยเสียวสันหลังวาบทุกครั้ง ที่เห็นมันขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ เมื่อใดที่เราเสียท่าให้กับมัน มันก็เตรียมจ้องที่จะเล่นคุณในทันทีครับ ซึ่งเจ้าหุ่นกายวิภาคนี้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครผีสิง ที่ทั้งน่ากลัวและแอบหลอนในเวลาเดียวกัน ถึงแม้ว่าบรรยากาศในเกม Ghostwire Tokyo ณตอนนั้น จะมีไฟส่องสว่าง หรือไม่ได้มืดวังเวงอะไรมากก็ตามนะครับ แต่การขยับตัวของเจ้าหุ่นกายวิภาคเนี่ย ก็ทำให้เราแทบจะไม่อยากเล่นมันอีกต่อไปเลย และนี่ก็เป็น สิบสาม ตัวละครที่จ้องจะเล่นคุณในเกมต่างๆ ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จริงๆแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้เอามาใส่ไว้ในคลิปนี้ด้วย ซึ่งถ้าหากใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปอีก ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญ กดแชร์ เพื่อบอกต่อคลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ และเช่นเคย หากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมตรงส่วนไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ เอาละครับ และสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ